บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางปริญดา สัตตบริพันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขะโมคคัง สัคเคกามีจะรูเป คิริสิขรตเตจันตลิกเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนาคาหเน เคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลัทธละวิสะเม ยักขะคันทัพพนาคาติฏฐันติ ติฏฐันตา สันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายิปุเยนะสนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนาเอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายิปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกภคาถา ภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมังสุสารถีวะเนตานิคาหิตวาอินทริยานิรักขันติพันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เชตวาขีลังชิตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติอภายภูมิปหายมานุสันเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมยหังเอตระหิ อาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกาย เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอติเอตะ ทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ภิญโญปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตตะอาหุงตัญจสพังอภิญญายะวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัตตาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุพโสสัตตาสหัสสาวยัคขาภมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหัสสาหิมะวตายัคขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน มุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาหัสสายัคขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายัคขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชคยิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังยัคขานังปยิรุปัสสติ คุมพิโรราชคยิโกโสภาคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตารโตปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตาภาษาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะพะหโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน มุทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมันปุริมะทิสังทัตตารโตทักขิเนนะวิรุณหะโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลมานาอัทังสุวเนกปิลวัตถุท กปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันธโพนะโรราชา ชะโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุพีโมทัมมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง อัฏฐาคูนาคสานาคาเวสาราสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารัฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธิจักขูวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภะ ยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจปาริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายหิตวาปรินเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคโมวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูวันทวลาหากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชลมุขิสิขาริวะ อริ ทกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารัคคามหาปารัคคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตคยหาภามุขขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปะชุโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลัมมเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโน อาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหภวุตชาติมะขีลังโอคาตินนามนาสะวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติงวนังสหัสพามโลกานังมหาพรหมพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทาอิสราอาโค ปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเจเทเวสพระมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันนะหาสามันทิยังเอถาคันนะหาถาพันธธาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาริทะ มาโวมุนจิตถาโคจินังอิติตัถามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาภาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังคุโธ อาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสนิรติมาระเสนาอภิกันตาเตวิชนัทภิกขโว เตจะอาตัปปมักกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเคหิปกามุเนสังโลมัมปิอินชยุงสพเพวิจิตสังคามาปยาติตายสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทินาทีชัย ชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะ เมรุราชพลนรชี ชัยชัย คัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัย สิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสัตตาชยชยจัมปาทินาคกุละคันธกะชยชยคัจฉคนนตุรงสุการผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตา ชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกรารัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเส สุรภุชเตชา ชยชยพรัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโร มเหสุโรหะโรหะรินเทวาชยชยพรัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขปจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะวะคิอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุทธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาปมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเต โพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาปมะคะสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธ สาสะเน อะโรคา สุขิตา โหถะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ ภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพะทา รักขันตุ สัพพะสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเต เตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคา จุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภัชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิภารติ วิวรติ วิ วิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาเต ภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไปแล้วด้วยอาลัย และพึงไม่พะวงถึงสิ่งที่ยัง ไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะหีนันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจังนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทา มนุ มนุภรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาสีเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมะนามะยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอริยตังชีวิตของเราเป็นของชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณอุชุโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงชื่อชื่อแผ่นดินซึ่งแผ่นดินกะลิงคะรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิอุปั อุปัชชิตวานิรุชชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสะโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมาริสะเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริสามิเราก็จักเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเต หิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ โหนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตา ทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจารุ อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจัน ตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะ ตินังสมิจจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตถะ วิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาติกานิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสะ สมัคโควะอัฏฐายะจะหิตจะหิตายะจะอัมเห จะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชชันตุกาเลเทโวภวัสตุวุ ธิภาวายะสัตตนังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตา ปิตาจะอัจฉรจังรักขันติปันติตาติระ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนประชัง รักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถิโหนตุ นิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสตถิโหนตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะจะ เตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะ รักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มี แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วย พุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ